โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 11 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2464 ใช้ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลขวาวไร่ 2 ดรุณวิทยา มีนายทองใบน้อยอรุณ นายอำเภอบรบือเป็นผู้ก่อตั้ง โดยอาศัยศาลาวัดบ้านขวาวไร่ เป็นสถานที่ทำการเรียนการสอน ปีพุทธศักราช 2495 ย้ายมาตั้งอยู่สถานที่ปัจจุบัน บนพื้นที่ 12 ไร่ 3 งาน 77 ตารางวา ตั้งอยู่เลขที่ 93 หมู่ที่ 1 ตำบลขวาวไร่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีหมู่บ้านในเขตบริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านขวาวไร่หมู่ที่ 1 บ้านโกธาหมู่ที่ 2 บ้านขวาวพัฒนาหมู่ที่ 13 ปรัชญาของโรงเรียน ทันโตเสโถ มนุสเสสุ ผู้ฝึกดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ สีประจำโรงเรียน เขียว แดง สีเขียวหมายถึง ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงาม สีแดงหมายถึง ความเข้มแข็ง กล้าหาญ มีพละกำลัง วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่เน้นการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม ชุมชนมีส่วนร่วมดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้เทคโนโลยีสู่ประชาคมอาเซียน คำขวัญที่ให้นักเรียนยึดถือปฏิบัติร่วมกัน อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ นักเรียนมีความมัธยัสถ์ ประหยัด และอดออม เอกลักษณ์ ดนตรีพื้นบ้านอีสาน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากผู้บริหารคนปัจจุบัน ท่านผู้อำนวยการสุรัตน์ จันทร์พล เป็นผู้บริหารนำการพัฒนาแบบเชิงรุก คู่การประชาสัมพันธ์ทุกรูปแบบ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีข้าราชการครูจำนวน 11 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน ปีการศึกษา 2559 โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 95 คน แบ่งเป็นระดับอนุบาลจำนวน 19 คน ระดับประถมศึกษาจำนวน 54 คน และระดับมัธยมศึกษาจำนวน 22 คน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ได้ดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา มีการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา และตัวบ่งชี้เพื่อการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน โดยการกำหนดผู้รับผิดชอบ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในทุกกระบวนการอย่างชัดเจน และมีส่วนร่วมในการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น ที่สะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษา โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้รับทราบด้วยวิธีการที่หลากหลาย องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ เพื่อการดำเนินงานและจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนมีการกำหนดบทบาทหน้าที่ พร้อมแนวทางในการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการศึกษาทางด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป โดยกำหนดให้ใช้งบประมาณ บุคลากร และวัสดุอุปกรณ์อย่างประหยัด โดยเสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษาต่อคณะกรรมการการศึกษาให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่ 3 การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา จัดการบริหารครบ 4 ด้าน คือ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ ความสามารถอย่างชัดเจน เพื่อเอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างแท้จริง พร้อมทั้งมีการจัดทำระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน องค์ประกอบที่ 4 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา สามารถปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้ 80% ขึ้นไปของจำนวนโครงการต่อกิจกรรม นอกจากนี้ผู้รับผิดชอบกิจกรรมและโครงการต่างๆ สามารถปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ บรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ พร้อมทั้งใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า องค์ประกอบที่ 5 การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โดยมอบหมายงานตามความรู้และความสามารถให้ตรงกับผู้รับผิดชอบ รวมทั้งร่วมกันวางแผน กำหนดภารกิจ และปฏิทินการติดตามตรวจสอบ โดยมีการประสานงานอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำรายงานเสนอต่อผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และนำผลการติดตามตรวจสอบไปใช้วางแผนดำเนินงานในการปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการ ด้วยความร่วมมือในการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาจากต้นสังกัด องค์ประกอบที่ 6 การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน อย่างน้อย 3 คน มีการวางแผนและการกำหนดกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายในที่ชัดเจน มีเครื่องมือประเมินคุณภาพภายในที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาทุกระดับ โดยทุกมาตรฐานและทุกตัวบ่งชี้ ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย และเหมาะสมกับการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 7 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ได้ดำเนินการสรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษาอย่างชัดเจน ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และได้มีการเผยแพร่รายงานการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ด้วยรูปแบบและวิธีการที่หลากหลาย ต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสาธารณชน พร้อมกับนำข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากผู้ที่ได้รับการเผยแพร่ เพื่อนำมาใช้สำหรับการพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 8 การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา และผลจากการพัฒนาในปี 2558 เป็นดังนี้ 1. ได้รับการสนับสนุนผ้าป่า คืนสู่เหย้าเข้าพรรษาพัฒนาบ้านเกิด จากชุมชนและศิษย์เก่าจำนวน 600,000 บาท 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 65 ณ จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 4 กิจกรรม 3. มีผลการสอบ NT ชั้นป.3 เป็นอันดับที่ 5 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 เฉลี่ย 79.69% 4. ผลการสอบโอเน็ตชั้นป.6 และม.3 สูงขึ้นมากกว่า 3% ทั้งสองระดับ 5. มีผลการอ่านออกเขียนได้ วิชาภาษาไทย คิดเป็นร้อยละ 99 ถิ่นสถานพัฒนาคนสร้างความรู้ ช่วยเชิดชูคุณธรรมนำพิสัย ให้รู้รักสามัคคีมีน้ำใจ มิตรภาพห่วงใยไม่บั่นทอน เป็นมากกว่าคำว่าสถานการศึกษา มากกว่าพัฒนาเยาวชนคิดสร้างสรรค์ เป็นมากกว่าโรงเรียนที่เรียกกัน คือรุ้งงามสานฝันให้ก้าวเดิน โรงเรียนบ้านขวาวไร่ดรุณวิทยา โรงเรียนดีที่พวกเราภาคภูมิใจ สวัสดีค่ะ
มหาสารคามเลื่องลือถิ่นนี้คือสะดืออีสานที่ราบสูงเป็นตำนานหมู่เฮาลูกหลานเชิดชูรักษา ม รุ่งเรืองเลิศล้ำวัฒนธรรมสืบสานกันมา ลุ่มลำน้ำชีลือชาเมืองตักกศิลา มหาสารคาม